ว่าจะเจอแล้วเพื่อนๆเอ้ยเห็ดผึ้งหวานหัวนี้นะ นี่ของแท้ของแท้ด้วยจ้านี่ งามงามจ้าเพื่อนๆนี่ งามไหมดูใกล้ๆ มาจ้ะเพื่อนๆมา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 หมานสุดๆแล้วดอกนี้เพื่อน เท่าที่เคยเจอมานี่ หาเจอยากเลยเพื่อน หัวสีนี้นะ ไม่เคยมาตรงนี้เลยป่านี้มันเคยมีแต่มันถูกตัดแล้วมันโค่นต้นไม้ไปหมดแล้วอะจ้ะ นะ มาจ้ะ เธอคู่กันจริงๆเห็นไหม เอ๊ะ เอ๊ะเพื่อนๆเอ้ยอย่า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  แต่เราให้ดูหมานมากมายหมานมากมาย มาเสียงเอามาเสียงเอา อุ้ย ได้อยู่นะเนี่ยเขี่ยเจ้าที่เจ้าทางออกหน่อย แบ่งกันนะจ๊ะหาเห็ดก็ยากยากกันนะที่เราอยู่เนี่ย แล้งมานานนะฝนตกวันเดียว3 เดือนเนี่ยนะ แล้วก็หนาวเลย พอมันหนาวแล้วเห็ดหายากเลยจ้ะ เพื่อนๆมามามา ทำยังไงเดี๋ยวก่อนโอ้ยภาพก็สั่นไหวแท้แหละโอ้ยได้ละเพื่อนๆนะมันยากจัง มาจ้ะ มันยากใช่ไหม ตัดออก มันดันไม่ขึ้นจ้ะนี่ งามไหมนะกำลังกินนะ ดอกนี้เพื่อนๆมาเลยมาเลย เอ๊ะ มันมีอะไรด้วย โอ้ยผึ้งมาตอม อันนี้ดูยังเห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> คิดว่าเป็นเห็ดผึ้ง ปกติตรงนี้ปีนี้ได้โอ้โหเป็น20-30 ดอกเลยนี้ตัดกิ่งออกจ้ะ ถ้าธรรมชาติถูกทำลายมันก็จะได้แบบนี้ มางามเลย เพื่อนเอาเนี่ย เดี๋ยวก่อน มาจ้ะ อันนี้ก็ถ่ายด้วย งามงาม นี่ งามงาม สวยไหม สวยนะกำลังกินเลย งามเกินใครไม่มีแล้วเธอ เห็ดผึ้งไหม หัวมันหายไปเลย ฮะ ตัวอะไรกินแต่หัวไปเนี่ย <laughs> อ้าว นี่เก็บมาแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่มันเนื้อมันดีมากเลยนะ ดู มันต้องเสาะนะเพื่อน ไม่งั้นไม่เจอนะนี่ โอ้โห เพื่อนๆ ไม่เคยเจอขนาดนี้อีกแล้วเรา ตื่นเต้นตลอด เห็นไหม มันแอบใบไม้อยู่นะ เพื่อนมา ดึงขึ้น ดึง อึ๊บ อึ๊บ <laughs> มาจ้ะ ได้ฤกษ์แล้ว ดึงไปบ้างแล้วล่ะ เพื่อน นี่อีกดอกนะ เห็นไหม เพื่อน โอ๊ย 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 เดี๋ยว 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 กิ่งไม้ นี่ เพื่อนๆ อีกดอกหนึ่ง ไม่รอโตแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กิน โอ้ย เพื่อนๆ เอายากจังอะ <laughs> คือแบบเอายากมากเลย โอ้ย ขออภัย ขออภัย <sighs> คือเอายากเลยอะ <laughs> คือเอายากมากเลยจ้ะ กล้องก็สั่นไปสั่นมานะ เล่นเพื่อนที่เดียวกัน แบบหลบอยู่ใต้ใบไม้อะ ใบไม้แบบเนี้ย <laughs> หมานนะ หมานนะ หมานมากเลยจ้าเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานสวีเดนนะจ๊ะ มันต้องเลาะจ้ะเพื่อนๆ มันไม่ได้ขึ้นมาให้เห็นอโหลดอลาดนะ มันหนาวอะจ้ะ